แฉผอ.ถลุงเงินโรงเรียนสนั่น ก่อนเกษียณ แปด วัน เบิกจ่ายยับ บังคับใส่ซอง ครูนับวันให้ไปเร็วๆ ครูสาวเปิดโปงพฤติกรรมฉาวของผู้อำนวยการโรงเรียน เผย ห้า ปีมีแต่ยักยอก แต่ไม่มีใครทำอะไรได้ เพราะเป็นคนภาพลักษณ์ดี พบ แปด วันก่อนเกษียณ สั่งเบิกจ่ายเงินยับ งานอำลาต้องใหญ่ บังคับครูใส่ซองให้ด้วย เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ Facebook ครูวันดี ดอทคอม เปิดเผยเรื่องราวของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง กับพฤติกรรมสุดอื้อฉาว จนคุณครูในโรงเรียนทนไม่ไหว ต้องออกมาแฉการกระทำ เนื่องจากตลอดระยะเวลา ห้า ปี ที่ผอ.ท่านนี้ดำรงตำแหน่งมา มีแต่กอบโกยและยักยอก แต่ครูทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะผู้อำนวยการรายนี้มีภาพลักษณ์ดี มีแต่คนเคารพและเกรงใจ โดยเพจได้มีการเปิดเผยข้อความแชทจากครูสาวที่ออกมาเปิดโปงเรื่องราวของผู้อำนวยการรายนี้ว่า อีกเพียง แปด วันก็จะเกษียณอายุ แต่กลับพยายามใช้จ่ายเงินโรงเรียนมากมาย ทั้งที่ไม่สมควร อาทิต้องเบิกค่าชุดไทยของตัวเอง ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เพื่อใช้ใส่ในงานวันเกษียณ กำชับให้ต้องมีการจัดงานใหญ่ๆ รวมถึงบังคับครูน้อย เอาเงินสวัสดิการใส่ซองให้ด้วย นอกจากนี้ยังเผยพฤติกรรมคล้ายพยายามยักยอกเงินโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง โดยเฉพาะช่วง แปด วันสุดท้ายก่อนเกษียณ ก็จะคิดโปรเจกต์ต่างๆออกมา เป็นการเอื้อประโยชน์ส่วนตัว อาทิเบิกซื้อประตูห้องผอ.จำนวน แปด บาน ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่ประตูห้องจริงๆมีเพียง หก บานเท่านั้น มีการสั่งทาสีตึกทั้งโรงเรียน แต่ต้องเป็นสีเดียวกับบ้านผอ.เพื่อนำสีดังกล่าวไปทาที่บ้านของตนเองด้วย มีการสั่งซื้อเก้าอี้หลุย มูลค่า ห้าหมื่น บาท แต่อ้างไม่มีเงินจ้างครูอัตราจ้างมาสอน รวมถึงใช้เงินรายได้จัดทำหนังสืองานเกษียณตัวเองเกือบ หนึ่งแสน บาท และกำลังจะให้มีการเบิกเงินโรงเรียนมาอีก ห้า ล้านด้วย ทั้งนี้ครูที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวระบุว่า เหตุผลที่ออกมาให้ข้อมูล เพราะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบ และเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งตอนนี้ครูทุกคนในโรงเรียนได้แต่นับวันรอให้ผู้อำนวยการรายนี้ถึงวันเกษียณไปในสิ้นเดือนเร็วๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าว เพจ Facebook ครูวันดี ดอทคอม เปิดสอบครูสมัครราชการ